มีการจัดพิธีเจริญชัยมงคลคาถา เฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปีวันประสูติและถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ สมเด็จพระเจ้า พี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับ ที่วัดพระธาตุสิริพูนชัย วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางดวงกมลยิ้มละไมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการและประสบนิกรชาวจังหวัดลำพูนทุกหมู่เหล่าครับ ร่วมพิธีเจริญชัยมงคลคาถาเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปีวันประสูติและถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์โดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ทั้งนี้เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงเป็นต้นแบบของผู้มีจริยวัตรอันงดงาม ทรงเปี่ยมด้วยพระวิริยะอุตสาหะตลอดพระชนชีพ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระองค์ทรงเป็นประธานของมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ที่มุ่งช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกล และธุรกันดารให้เข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข